หรือว่าไม่ชอบอะไรเพียงแต่ว่าเขามีข้อจำกัดเรื่องของคุณพ่อเนี่ยต้องเดินทางกลับมาดูคุณพ่อบ่อยๆนะก็ยังดีเพราะว่าถ้าไม่งั้นจะเสียงาน
แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ตอนนี้เขาเป็นห่วงอาชีพเขามากเพราะว่ารายได้นั้นหดหายไปเลยนะครับหลังจากที่สถานีขนส่งของจังหวัดสกลนครนั้นย้ายไปตั้งใหม่มันธรรมดาแหละครับว่า
ค่ะ
ถ้ามันแคบเล็กก็ย้ายไปสร้างที่ใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมแต่ว่ากลุ่มคนที่เขามีอาชีพเดิมอยู่ตรงนั้นพ่อค้าแม่ค้าวินรถมอเตอร์ไซค์3ล้อถีบตรงนั้นเนี่ยจากเดิมที่มีคนพลุกพล่านกันวันละ
อืม
5,000 คนเหลือแค่500 คนรายได้หายไปนะฮะสถานีขนส่งเทศบาลเมืองสกลนครบริเวณถนนรัฐพัฒนาตำบลท่าเชิงชุมที่ตั้งมานานกว่า
อืม
40 ปีแล้วนะครับมีสภาพเงียบเหงาลงไปเลยนะครับหลังจากที่ขนส่งจังหวัดสกลนครนั้นมีการย้ายสถานีขนส่งไปอยู่ที่ใหม่ที่ถนนตัดใหม่อุลานกุลครับหน้าค่ายกิจศรีวราซึ่งอยู่ห่างจากที่เดิมเนี่ยประมาณ 5 กิโลเมตรตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่าเดิมนั้นมีสภาพเก่าและเล็กทำให้รถที่ไม่เพียงพอกับที่จอดเนี่ยนะครับทำให้ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็ต้องไปขึ้นรถโดยสารประจำทางที่สถานีขนส่งเกือบทั้งหมดส่งผลกระทบต่อรายได้ผู้ที่หาเช้ากินค่ำทั้งพ่อค้าแม่ค้าสามล้อถีบมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับแล้วก็ต้องอยู่ทำกินกันอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ย้ายไปที่ใหม่ไง
อืม ค่ะ
ไม่มีผู้โดยสารเข้ามาบริเวณนี้มันก็ทำมาหากินไม่ค่อยไม่ได้เหมือนเดิมไง
ค่าอยู่ค่ากินค่าเช่าเด้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ละมื้อนี่ อาชีพพวกผมก็ขี่สำล้อมานี่ก็30 ปีแล้ว มันเป็นแท็กซี่ได้เฮ็ดอะไร
ค่าเศร้าทีด้วยนะฮะตอนนี้ก็เศร้าหลายเลยนะฮะ
มันเป็นจังซี่ เฮ็ดจั่งใด อืม
ผลกระทบการย้ายขนส่งสกลนครนั้นไปอยู่ที่ใหม่นั้นกลุ่มผู้เดือดร้อนนะได้เสนอนะฮะเสนอว่าน่าจะให้ที่เก่านั้นเป็นจุดพักรถไหม
อ่า
หรือว่าผู้โดยสารบางส่วนนั้นยังสับสนก็จะได้ยังให้บริการกันได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ คือเมื่อสับสนกลับมาก็ยังอย่างน้อยเขาก็ยังขายได้ใช่ไหม
ใช่นี่เป็นข้อเสนอของคนเดือดร้อนนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นครับตู้ปณข่าว 3ได้รับการชี้แจงจากนายณัฐวัฒน์พราวพันธ์รักษาราชการขนส่งจังหวัดสกลนครนะครับพร้อม นำข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้เดือดร้อนเนี่ยนะครับบอกว่าให้ใจเย็นๆก่อนตอนนี้ได้ประสานกับเทศบาลเมืองสกลนครเพื่อย้ายคิวรถสองแถวทุกสายนั้นให้ย้ายไปจอดที่ขนส่งจังหวัดสกลนครแห่งเก่าแต่การย้ายคิวรถสองแถวนั้นไม่ทันวันที่
อืม
9 มีนาคมซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ย้ายรถประจำทางมาซึ่งการย้ายคิวรถสองแถวนั้นถ้าย้ายเรียบร้อยแล้วก็น่าจะคึกคักกันเหมือนเดิมครับ
ก็เราจะต้องรอเทศบาลพร้อมเมื่อไหร่นะครับก็จะนัดประชุมพวกรถและกำหนดวันให้รถสองแถวทั้งหมดเข้าใช้สถานีนะครับก็ต้องดำเนินการให้ภายในวันที่9นะครับตอนนี้วันที่9มันพร้อมกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คาดว่าภายในอาทิตย์นี้พอคุยกับเทศบาลกับตำรวจแล้วภายในอาทิตย์นี้เราต้องประชุมพวกรถทั้งหมดเพื่อกำหนดวันนะครับ
ส่วนเรื่องการขนย้ายผู้โดยสารนะครับการตกรถของผู้โดยสารที่ยังสับสนอยู่บางคนไม่รู้ว่ามีการย้ายสถานีไปที่ใหม่แล้วรักษาราชการขนส่งจังหวัดสกลนครบอกนะครับว่าเรื่องนี้จะเร่งแก้ไขครับเบื้องต้นนั้นได้เพิ่มเที่ยวรถเมล์และรถสองแถวระหว่างสถานีขนส่งทั้งสองแห่งแล้วแล้วก็เรียกร้องให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างฮะอย่าเก็บค่าโดยสารแพงเพราะว่ามีผู้โดยสารร้องเรียนมาเหมือนกันว่าแค่เรียกวินจากที่เก่าไปที่ใหม่เนี่ย
อืม ค่ะ
เรียกรถไปคิดแพงกว่าปกติ นะฮะ
ก็มีปัญหาหลายเรื่องแค่จุดเดียวจริงๆแล้วปัญหาสะท้อนได้หลายเรื่องเหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเกาะขบวนปัญหากับป๋าแหงมนะคะเราไปที่พัทยาปัญหาหาดวงอมาตย์คุณเคยไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ ไปมาละ
นะคะที่ถูกน้ำกัดเซาะพังจนเสียหายทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูค่ะ